แฟนคลับยังจิ้นหนักหลังมีโมเมนต์ต่ายชุติมาทิมพิธาล่าสุดฝ่ายหญิงร้องเพลงอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมกลางไลฟ์งานนี้แห่สังสายร้องให้ใครหรือเปล่ายังคงเป็นที่สนใจของชาวโซเชียลสำหรับความสัมพันธ์ของนักแสดงสาวต่ายชุติมาและอดีตสามีทิมพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีคนล่าสุดของประเทศไทยแม้ทั้งคู่จะแยกทางกันไปนานแล้วแต่ยังคงสถานะพ่อแม่ที่ดีของลูกสาวน้องพิพิมแถมยังมีแฟนคลับบางส่วนที่คอยตามลุ้นและเชียร์ให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันซึ่งทั้งสองก็ยืนยันหนักแน่นว่าไม่มีโอกาส return ทั้งนี้ต่ายยังได้เผยอีกว่ามีหนุ่มนอกวงการที่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่แต่ยังไม่อยากเปิดตัวขอดูกันไปนานๆก่อนด้านพลอยชิดจันทร์เพื่อนสนิทต่ายชุติมาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เคารพการตัดสินใจของเพื่อนสาวกับประเด็นความรักที่เกิดขึ้นในตอนนี้ต่ายเคลียร์ชัดร้องเพลงให้ทิมพิธาล่าสุดเกิดเป็นประเด็นใหม่ที่ถูกพูดถึงขึ้นมาอีกครั้งหลังต่ายชุติมานั่งไลฟ์สดขายของและเจ้าตัวได้ร้องเพลงอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมในท่อนที่ว่าที่บอกเลิกวันนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจจนมีชาวเน็ตและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์โยงว่าต่ายร้องเพลงนี้จะสื่อถึงทิมพิธาหรือเปล่าหลังจากมีการตีข่าวสนั่นโซเชียลทำให้แฟนคลับแห่จิ้นกันหนักมากขึ้นทางด้านต่ายชุติมาเองก็ออกมาดับจิ้นแฟนคลับทันทีโดยโพสต์ภาพข่าวพร้อมระบุข้อความชี้แจงด่วนว่าเหตุการณ์คือมีคนมาคอมเมนต์ในไลฟ์ว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมแม่เลยถามว่าเพลงนั้นร้องแบบนี้หรือเปล่าคะไม่ได้ร้องให้ใครค่ะทำไมข่าวต้องแต่งเรื่องเพิ่มแม่ไม่เข้าใจค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสำนักข่าวเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรายงานซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์รัวๆอาทิเขาคงเชียร์ให้คืนดีกันค่ะแม่เหมือนเราเรานี่ล่ะเชียร์ทุกวันเลยแม่ไม่ต้องค่ะเราจัดการให้เองแม่อยู่สวยๆเลิศๆกะน้องพอพอไปค่ะ support คุณแม่นะคะถ้ายังรักกันอยู่อยากให้กลับมารักกันเพื่อลูกนะคะถ้าแม่ต่ายจะทำมีหรือจะไม่คืนดีสู้ๆนะคะอีกฝั่งก็ปั่นเก่งใสซื่อให้คนเชื่อมโยงตลอดและอีกมากมาย